สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง Speakon นะครับ ปลั๊กเสียบหลังตู้ลำโพงนะครับ Speakon ก็คงจะมาแนะนำยี่ห้อซึ่งยี่ห้อนี้นะครับ ผมใช้ใช้นานละนะครับ ใช้นานละใช้นานละเจ็ดน่าจะ เจ็ดแปด ปีได้แล้วเนี่ยนะครับ ที่เปลี่ยนมาของ Amphenol นะครับทำทีเดียวแล้วจบเลยนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ ก็จะมีชนิด สี่ pin และ สอง pin ผมแนะนำให้ใช้ สี่ pin นะครับ ใช้ สี่ pin เลย สี่ pin ตัวตัวตรงกลางมันจะเต็มนะครับ มันจะเต็มเนี่ย สี่ pin นะครับ การมันโยกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีหลบ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แน่นแข็ง ไม่เสียหายนะครับ ใช้การได้ดี Amphenol นะครับ Amphenol เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้ไว้ข้างล่างของวิดีโอของคลิปนี้นะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ใช้อยู่ถือว่าโอเคเลย นั่นก็คือเจ้า Neutrik นะครับ ตัวนี้จะเป็น Neutrik ตัวนี้ สอง pin นะครับ แต่ใช้งานผมแนะนำนะครับ ให้เราใช้ สี่ pin ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่ pin นะครับ เป็นของ Neutrik นะครับ แต่ปัญหา Neutrik มันจะมีอยู่นิดหนึ่งคือเวลาใช้งานแล้วไอ้ตัวนี้ถ้าเราเก็บไม่ดีนะโยนอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันหักง่ายนะครับ ตัวนี้ตัวล็อกเนี่ยมันจะหักนะครับของผมเปลี่ยนมาใช้นะครับ ข้างหลังก็ถ้าเจ้าตัวนี้พังแล้วก็เปลี่ยนเป็น Amphenol ทั้งหมดนะครับ Neutrik มันมันปัญหาก็คือตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกมันชอบหักนะครับ มันชอบหัก โอเคนะครับ วันนี้มาคุยเรื่อง Speakon นะครับ เสียบตู้ลำโพงนะครับ เสียบ power amp ตัวนี้จะเป็นยุคนี้ก็จะใช้กันเยอะนะครับ ในระบบเครื่องเสียงเพื่อความสะดวกสบายนะครับ ของ Amphenol ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.